เสือเขี้ยวดาบหรือสไมโลดอน เป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก โดยเสือเขี้ยวดาบถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และนักล่าที่โดดเด่นและอันตรายที่สุดชนิดหนึ่งที่เคยอยู่บนโลกใบนี้ ลักษณะเด่นของมันคือเขี้ยวคู่บนที่งอกยาวออกมาจนพ้นริมฝีปาก ยื่นยาวและแบนเรียบโค้งไปทางด้านหลังคล้ายกับใบกริช และมีความยาวถึง 25 เซนติเมตรเลยทีเดียว เสือเขี้ยวดาบมีช่วงขาค่อนข้างสั้น แข็งแรง และอาจมีน้ำหนักตัวเกือบ 200 กิโลกรัม ลักษณะโครงสร้างร่างกายที่หนาและบึกบึน บ่งบอกว่าไม่ใช่นักล่าที่มีความรวดเร็วมากนัก ดังนั้นพวกมันจึงจะล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่หนังหนาและเคลื่อนไหวช้า เช่น สลอธยักษ์และช้างแมมมอธเป็นอาหาร แต่น่าเสียดายทั้งช้างแมมมอธและเสือเขี้ยวดาบต่างก็สูญพันธุ์ไปเมื่อ 10,000 กว่าปีแล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อการหาอาหาร ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปนั่นเอง